สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผม150 บาทนะครับผมอันนี้เป็นรายการ 100 บาทนะครับส่วนอันนี้นะครับผมก็เป็นรายการ 50 บาทนะเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินทั้ง 2 รายการเลยนะครับผมทำเงินฟรีได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet เดี๋ยวเราดูในคลิปนี้เลยนะครับว่าต้องทำเงินแบบไหนอย่างไร ถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากมีรายได้เสริมฟรีนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้เลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับผมถอนเงินปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับส่วนคอมพิวเตอร์สามารถใช้งานผ่านตัว Google ได้เลยสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับ150 บาทนะครับที่จะถอนให้ในคลิปนี้นะครับเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับใครที่เคยใช้งานแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับผมก็สามารถดูตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับว่าต้องทำเงินแบบไหนอย่างไรนะครับแต่การดาวน์โหลดนะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะผมจะแนบลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรตามคลิปวิดีโอและก็ในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับจะดูด้านล่างคลิปก็ได้หรือว่าจะดูในคลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการถอนเงินแล้วก็เติมเงินเข้า wallet ให้ดูด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะมีทั้งหมด3เมนูด้านล่างให้เรามาดูที่เมนูที่1นะครับหน้าหลักนะครับในการสร้างรายได้นะครับเมื่อเราสมัครครั้งแรกนะให้เรากรอกข้อมูลทั้ง2ข้อตรงนี้ก่อนนะครับ2ข้อตรงนี้เราจะต้องกรอกมีข้อมูลส่วนตัวและก็ข้อมูลการบริโภคเราจะต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับในส่วนของวิธีการทำเงินนะครับก็คือเราจะต้องเก็บคะแนนนะครับจากการทำแบบสำรวจตรงนี้เลยนะครับการทำแบบสำรวจนะครับผมคะแนนเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปเลยเนาะ100 250 200 300 400 500จนถึง600เลยแล้วแต่ว่าเขาจะส่งในส่วนของแบบสำรวจเนี่ยกี่คะแนนเข้ามาให้เราทำสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับยังไม่มีงานเข้ามาเนี่ยไม่ต้องตกใจนะรอก่อนนะครับเดี๋ยวเขาก็จะส่งงานมาทีหลังนั่นเองนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของคะแนนคงเหลือที่เราได้รับคะแนนจากช่องทางไหนมามันก็จะขึ้นให้ก็จะมีการทำแบบสำรวจการเชิญเพื่อนนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้300คะแนนเนี่ยได้รับจากโบนัสนะครับการเชิญเพื่อนเนาะก่อนหน้านี้นะครับผมได้ถอนเงินไปเมื่อวันที่3เดือน9นะ2รายการรายการละ100บาทก็ได้รับเงินเข้า wallet ไปทันทีนะครับเมนูที่3นะครับในส่วนของรางวัลนะครับก็จะเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้าเราอยากจะแลกของรางวัลอื่นๆนะครับเราสามารถแลกบัตรตรงนี้ได้นะมี Shopee Pay Lotus นะครับ Lazada TrueMoney Wallet ก็มีนะครับในนี้เราสามารถกดแลกได้เลยแต่ผมจะทำการแลกตรงนี้นะครับ50แล้วก็100 บาทนะวิธีการแลกนะครับกดเข้าไปเลยคะแนน600ดาวนะครับกดเข้ามาแล้วก็กดแลกรางวัลด้านล่างนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการกรอกชื่อนามสกุลนะครับเราใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยได้นะครับแล้วก็กดติ๊กถูกแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้จากนั้นเนี่ยเขาก็จะจัดส่งผ่านทางอีเมลให้เราเนาะในส่วนของรางวัลที่เราทำการแลกไปโอเคนะครับผมได้ทำการแลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณจะได้รับการยืนยันทางอีเมลเร็วๆนี้กดตกลงนะครับผมนี้ผมแลกไปแล้วนะครับที่50 บาทนะเดี๋ยวเรามาทำการแลกอีก100 บาทนะครับ 1,200 ดาวเนาะวิธีการแลกก็เหมือนเดิมเลยโอเคนะครับได้ทำการแลกไปแล้ว2รายการนะครับ150 บาทคะแนนเหลือ0คะแนนเรามากดเช็คตรงนี้นะครับผมคะแนนคงเหลือนะนี่ครับ50 100เป็น150 บาทนะครับผม 1,800 ดาวนะครับในการแลกเปลี่ยนเนาะถ้าเราอยากจะทำคะแนนเพิ่มเติมเนี่ยให้เรานะครับมาทำการกดที่3ขีดด้านบนซ้ายมือตรงนี้จะมีคำว่าการเชิญเพื่อนนะครับกดเข้าไปเลยในการเชิญเพื่อนเนี่ยให้เราคัดลอก URL นะครับหรือว่าลิงก์ตรงนี้ในการแนะนำหรือว่าโปรโมตต่อทุกช่องทางทุกคนสามารถทำการแนะนำได้อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเลยว่าจะทำการโปรโมทแนะนำด้วยวิธีไหนนะครับเราสามารถไปทำกันได้เลยจะได้รับ300คะแนนต่อ1คนนะครับ300คะแนนต่อ1คนนะครับผมเราก็สามารถไปแนะนำต่อได้เลยนะครับเพียงแค่เราเอาลิงก์เนี่ยไปแชร์ให้คนสมัครผ่านลิงก์ของเราเราก็จะได้รับคะแนนนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของอีเมลเนี่ยก็ให้เรานะครับดูที่ข้อความด้านบนนะครับอันแรกเลยก็เป็นจากทางแอปนะครับผมส่งบัตรของขวัญมาให้เราทันทีนะครับเราก็ทำการนะครับเติมเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet นะครับวิธีการเติมนะครับผมเขาก็มีข้อความตรงนี้ให้เราอ่านนะครับให้เราคัดลอกรหัสบัตร TrueMoney ของเราลงตรงนี้นะครับผมมันจะมีรหัสบัตรเข้ามานะครับแล้วก็ข้อที่1นะครับเราสามารถกดแลกเงินเข้า Wallet ได้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการคัดลอกรหัสตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกดเปิดผ่าน Google นะกดเปิดผ่าน Google ขึ้นมารอสักครู่นะพอมันขึ้นมาหน้านี้นะครับมันบอกว่ากรอกโค้ดรับเงินที่นี่นะครับก็ให้เรานะครับนำรหัสโค้ดที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้วางลงตรงนี้นะครับในส่วนของรหัสรับสิทธิ์นะครับต่อมาเบอร์โทรของ TrueMoney Wallet หรือว่าเลขบัญชี Wallet ของเราเป็นเบอร์ของ Wallet นะครับที่เราได้สมัครแอป TrueMoney Wallet ไว้เราก็ใส่ลงในช่องนี้ถามว่าใช้ Wallet ของคนอื่นได้ไหมใช้ได้ถ้ามีของเพื่อนเราอยากจะใช้ของเพื่อนก็ใช้ได้มีของแฟนก็ใช้ได้นะครับใช้ของใครก็ได้ไม่ต้องใส่ชื่อนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วก็กดรับเงินเข้า Wallet ได้ทันทีนะครับโอเคนะครับอันนี้คือรายการแรกเนาะจำนวน50 บาทนะครับผมนี่ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเรากดเติมเงินไปหรือว่ากดรับเงินเนี่ยมันจะมีข้อความจาก SMS นะครับแจ้งไปที่เบอร์ของเราว่าเราได้รับเงินนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมอีก100นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นรายการ100 บาทนะครับวิธีการเติมก็เหมือนเดิมเลยคัดลอกรหัสบัตรนะครับคัดลอกไว้นะแล้วก็กดไปที่ลิงก์เดิมนะครับผมเปิดผ่าน Google เหมือนเดิมเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับผมจำนวน 100 บาทนะครับผมนี่ครับได้เติมมาเมื่อกี้แล้วก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดเช็คในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet อีก1รอบนะครับโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คยอดเงินว่ามียอดเงินเข้าหรือเปล่ารายการ 50 แล้วก็รายการ 100 บาทรวมเป็น 150 บาทนะกดมาที่รายการนะครับตรงประวัติการรับเงินตรงนี้นะครับผมนี่ครับ150 บาทที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะครับจากการเติมเงินไปทั้ง 2 รายการนะครับเติมเงินปุ๊บก็ได้รับเงินทันทีนะครับผมในการแลกของรางวัลเนี่ยแลกแล้วได้เงินเร็วมากนะครับการเติมเงินเนี่ยก็เข้าทันทีเลยแอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้จริงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรตามคลิปวิดีโอและก็ในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับจะดูด้านล่างคลิปก็ได้หรือว่าจะดูในคลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการถอนเงินแล้วก็เติมเงินเข้า wallet ให้ดูด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะมีทั้งหมด3เมนูด้านล่างให้เรามาดูที่เมนูที่1นะครับหน้าหลักนะครับในการสร้างรายได้นะครับเมื่อเราสมัครครั้งแรกนะให้เรากรอกข้อมูลทั้ง2ข้อตรงนี้ก่อนนะครับ2ข้อตรงนี้เราจะต้องกรอกมีข้อมูลส่วนตัวและก็ข้อมูลการบริโภคเราจะต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับในส่วนของวิธีการทำเงินนะครับก็คือเราจะต้องเก็บคะแนนนะครับจากการทำแบบสำรวจตรงนี้เลยนะครับการทำแบบสำรวจนะครับผมคะแนนเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปเลยเนาะ100 250 200 300 400 500จนถึง600เลยแล้วแต่ว่าเขาจะส่งในส่วนของแบบสำรวจเนี่ยกี่คะแนนเข้ามาให้เราทำสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับยังไม่มีงานเข้ามาเนี่ยไม่ต้องตกใจนะรอก่อนนะครับเดี๋ยวเขาก็จะส่งงานมาทีหลังนั่นเองนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของคะแนนคงเหลือที่เราได้รับคะแนนจากช่องทางไหนมามันก็จะขึ้นให้ก็จะมีการทำแบบสำรวจการเชิญเพื่อนนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้300คะแนนเนี่ยได้รับจากโบนัสนะครับการเชิญเพื่อนเนาะก่อนหน้านี้นะครับผมได้ถอนเงินไปเมื่อวันที่3เดือน9นะ2รายการรายการละ100บาทก็ได้รับเงินเข้า wallet ไปทันทีนะครับเมนูที่3นะครับในส่วนของรางวัลนะครับก็จะเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้าเราอยากจะแลกของรางวัลอื่นๆนะครับเราสามารถแลกบัตรตรงนี้ได้นะมี Shopee Pay Lotus นะครับ Lazada True Money Wallet ก็มีนะครับในนี้เราสามารถกดแลกได้เลยแต่ผมจะทำการแลกตรงนี้นะครับ50แล้วก็100บาทนะวิธีการแลกนะครับกดเข้าไปเลยคะแนน600ดาวนะครับกดเข้ามาแล้วก็กดแลกรางวัลด้านล่างนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการกรอกชื่อนามสกุลนะครับเราใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยได้นะครับแล้วก็กดติ๊กถูกแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้จากนั้นเนี่ยเขาก็จะจัดส่งผ่านทางอีเมลให้เราเนาะในส่วนของรางวัลที่เราทำการแลกไปโอเคนะครับผมได้ทำการแลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณจะได้รับการยืนยันทางอีเมลเร็วๆนี้กดตกลงนะครับผมนี้ผมแลกไปแล้วนะครับที่50บาทนะเดี๋ยวเรามาทำการแลกอีก100บาทนะครับ 1,200 ดาวเนาะวิธีการแลกก็เหมือนเดิมเลยโอเคนะครับได้ทำการแลกไปแล้ว2รายการนะครับ150บาทคะแนนเหลือ0คะแนนเรามากดเช็คตรงนี้นะครับผมคะแนนคงเหลือนะนี่ครับ50 100เป็น150บาทนะครับผม 1,800 ดาวนะครับในการแลกเปลี่ยนเนาะถ้าเราอยากจะทำคะแนนเพิ่มเติมเนี่ยให้เรานะครับมาทำการกดที่ 3 ขีดด้านบนซ้ายมือ ตรงนี้จะมีคำว่าการเชิญเพื่อนนะครับกดเข้าไปเลย ในการเชิญเพื่อนเนี่ยให้เราคัดลอก URL นะครับหรือว่าลิงก์ตรงนี้ในการแนะนำหรือว่าโปรโมตต่อทุกช่องทาง ทุกคนสามารถทำการแนะนำได้ อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเลยว่าจะทำการโปรโมทแนะนำด้วยวิธีไหนนะครับเราสามารถไปทำกันได้เลย จะได้รับ 300 คะแนนต่อ 1 คนนะครับ300 คะแนนต่อ 1 คนนะครับผมเราก็สามารถไปแนะนำต่อได้เลยนะครับ เพียงแค่เราเอาลิงก์เนี่ยไปแชร์ให้คนสมัครผ่านลิงก์ของเรา เราก็จะได้รับคะแนนนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของอีเมลเนี่ยก็ให้เรานะครับดูที่ข้อความด้านบนนะครับอันแรกเลยก็เป็นจากทางแอปนะครับผมส่งบัตรของขวัญมาให้เราทันทีนะครับเราก็ทำการนะครับเติมเงินเข้าที่ True Money Wallet นะครับวิธีการเติมนะครับผมเขาก็มีข้อความตรงนี้ให้เราอ่านนะครับให้เราคัดลอกรหัสบัตร True Money ของเราลงตรงนี้นะครับผมมันจะมีรหัสบัตรเข้ามานะครับแล้วก็ข้อที่1นะครับเราสามารถกดแลกเงินเข้า Wallet ได้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการคัดลอกรหัสตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกดเปิดผ่าน Google นะกดเปิดผ่าน Google ขึ้นมารอสักครู่นะพอมันขึ้นมาหน้านี้นะครับมันบอกว่ากรอกโค้ดรับเงินที่นี่นะครับก็ให้เรานะครับนำรหัสโค้ดที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้วางลงตรงนี้นะครับในส่วนของรหัสรับสิทธิ์นะครับต่อมาเบอร์โทรของ True Money Wallet หรือว่าเลขบัญชี Wallet ของเราเป็นเบอร์ของ Wallet นะครับที่เราได้สมัครแอป True Money Wallet ไว้เราก็ใส่ลงในช่องนี้ถามว่าใช้ Wallet ของคนอื่นได้ไหมใช้ได้ถ้ามีของเพื่อนเราอยากจะใช้ของเพื่อนก็ใช้ได้มีของแฟนก็ใช้ได้นะครับใช้ของใครก็ได้ไม่ต้องใส่ชื่อนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วก็กดรับเงินเข้า Wallet ได้ทันทีนะครับโอเคนะครับอันนี้คือรายการแรกเนาะจำนวน 50 บาทนะครับผมนี่ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเรากดเติมเงินไปหรือว่ากดรับเงินเนี่ยมันจะมีข้อความจาก SMS นะครับแจ้งไปที่เบอร์ของเราว่าเราได้รับเงินนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมอีก100นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นรายการ100 บาทนะครับวิธีการเติมก็เหมือนเดิมเลยคัดลอกรหัสบัตรนะครับคัดลอกไว้นะแล้วก็กดไปที่ลิงก์เดิมนะครับผมเปิดผ่าน Google เหมือนเดิมเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับผมจำนวน 100 บาทนะครับผมนี่ครับได้เติมมาเมื่อกี้แล้วก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดเช็คในส่วนของบัญชี True Money Wallet อีก1รอบนะครับโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คยอดเงินว่ามียอดเงินเข้าหรือเปล่ารายการ 50 แล้วก็รายการ 100 บาทรวมเป็น 150 บาทนะกดมาที่รายการนะครับตรงประวัติการรับเงินตรงนี้นะครับผมนี่ครับ150 บาทที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะครับจากการเติมเงินไปทั้ง 2 รายการนะครับเติมเงินปุ๊บก็ได้รับเงินทันทีนะครับผมในการแลกของรางวัลเนี่ยแลกแล้วได้เงินเร็วมากนะครับการเติมเงินเนี่ยก็เข้าทันทีเลยแอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้จริงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ